แต่ฝีมือไม่น้อย
ให้คอยดู
ให้แต่ฝีแต่ฝีมือไม่น้อยให้คอ
แต่ฝีมือไม่น้อย ให้คอยดู
ยดู สามสี่แต่ฝีมือไม่น้อยให้คอยดู
แต่ฝีมือไม่น้อยให้คอยดู
ช้าๆนะฟังฟังฟังเมโลดี้ก่อนนะ อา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  เอาอาก่อน สามสี่
อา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 
อาดีดีดีทำดีดี อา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  อาอีกเที่ยวสามสี่
อาเอ
เอาใหม่สามสี่
อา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  อาอา
แต่ฝีมือไม่น้อยให้ค่อยดู เป็นค่อยนะไม่ใช่คอยนะเป็นสำเนียงโคราชนะให้ค่อยนะลูกนะ สามสี่แต่
ฝีมือไม่น้อยให้คอยดู
อ่าอ่าทีนี้เอาตั้งแต่แรกนะ
ฮือ
โอ เอย
ย
เอาใหม่จะช้าๆก่อนเพื่อความแม่นนะลูกต้องช้าๆนะโอ
โอ
one two three go
โอ เอ
ช้าๆนะสามสี่
คิด คิดสิคิดละเป็นเด็กโคราช อยากจะขอประกาศกันสักหน่อย ถึงพวกกะผมยังเป็นเด็กน้อย
อย่ารู้ลูกอ้วนแต่
แต่ฝีมือไม่น้อยให้คอยดู วันนี้มาอยู่ที่สยาม วันนี้มาเล่นดนตรีที่สยาม อยากให้คนข้างล่างเต้นตาม แล้วยกมือขึ้นชู
เดี๋ยวชัยยาเราค่อยมาต่อกันนะไม่ทันแล้ว
ชัยยา ชัยยาชัยยา